สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ หลายคนกลัวการที่จะต้องอยู่คนเดียวนะคะ จริงๆ แล้วการที่เราอยู่คนเดียวนั้น อาจจะช่วยให้เราค้นพบความสุข และขุมพลังได้อย่างเหลือเชื่อ วันนี้ Veerin Inspires มีวิธีอยู่คนเดียวแต่ไม่เปล่าเปลี่ยว แถมมีประโยชน์มาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เมื่อเรารู้สึกเหงาประหม่าทำตัวไม่ถูก เมื่อไม่มีใครอยู่ข้างๆ ไม่มั่นใจเวลาอยู่คนเดียว เราต้องรีบแก้ไข เพื่อไม่ให้อาการนั้นรุนแรงอาจทำให้สูญเสียคุณค่าในตัวเอง ขาดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆ ส่งผลให้ร่างกายและจิตใจเหนื่อยล้า อาจทำให้เกิดความผิดพลาด เลือกคบคนโดยไม่กลั่นกรอง เพียงเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นเหงา จนเกิดปัญหาตามมามากมาย เอ๊ะ แล้วเราจะอยู่คนเดียวให้มีความสุขได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องทำตามเทคนิคนี้เลยค่ะ ปรับมุมมองใหม่ให้กับตัวเอง เปิดโอกาสทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นทำงานจิตอาสา เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เช่น เปลี่ยนห้องนอนให้กลายเป็นพื้นที่พักผ่อนที่ดีที่สุด ฝึกตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ สร้างคุณค่า สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง ย้ำอีกครั้งนะคะ การที่ต้องอยู่คนเดียวบ้างในบางโอกาสไม่ใช่สิ่งน่ากลัว แต่กลับเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เรานั้นได้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว